ครับ ขอสวัสดีนะครับ ขอสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่ง ในมิตรรักแฟนๆนะครับในมิตรรักแฟนๆทั่วฟ้าเมืองไทย FC Ford Fiesta ทุกท่านอีกแล้วนะครับ มาอีกหนึ่งปัญหานะครับมาอีกหนึ่งปัญหานะครับ ในรถยนต์ Ford Fiesta นะครับ ในรถยนต์คันนี้มีปัญหาอาการเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ นี่นะครับเราลากรอบขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเสียงเครื่องดังกระหึ่มเลยนะครับเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ นี่ครับรอบอยู่ที่ 3,500 นะครับเราถอยคันเร่งกลับขึ้นมาเกียร์ยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับ เกียร์ยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นเราใช้โปรแกรมเข้าไปทำการตรวจเช็คนะครับเราใช้โปรแกรมเข้าไปทำการตรวจเช็คนะครับเราพบรหัสปัญหานะครับเราพบรหัสปัญหานะครับ เราพบรหัสปัญหาฟ้องขึ้นมานะครับฟ้องขึ้นมา อัตรา เกียร์3ไม่ทำงานนะครับอัตราเกียร์3ไม่ทำงานนะครับ อัตราทดเกียร์3ไม่ทำงานผิดปกตินะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ การระบบเกียร์ผิดปกติขึ้นมานะครับมีไฟมี เป็นรูปเฟืองนะครับ เป็นรูปโครงจักรเฟืองนะครับมีกระพริบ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 นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรามาลองในภาคสนามนะครับเรายังไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรายังไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราพบรหัสปัญหานะครับ เราพบรหัสปัญหาในโปรแกรมสแกนทำการฟ้องขึ้นมานะครับ ฟ้องขึ้นมาในข้อปัญหานะครับในข้อปัญหา ระดับน้ำมันนะครับระดับความร้อนในอุณหภูมินะครับระดับความร้อนในระบบอุณหภูมิของน้ำมัน เกียร์นะครับร้อนผิดปกตินะครับ ร้อนผิดปกตินะครับ ท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้นะครับ และเราจะมารายงานให้ท่านผู้ชมได้ท่านผู้ฟังรับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านครับผม
กองดำมากนะครับ นี่น้ำมันนะครับ ดำมากเลยนะครับ เราดู อ่างกันนะครับอ่างเกียร์นะครับ นี่ครับเป็นคราบดำนะครับ นี่แม่ชุดแม่เหล็กนะครับ นี่ครับ เศษคราบการทำงานของเกียร์นะครับ สกปรกมากนะครับ เดี๋ยวทำการแก้ไขให้ครับผม
สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ที่รักและคิดถึงอีกแล้วนะครับ เรียบร้อยกับอีกหนึ่งในปัญหานะครับกับอีกหนึ่งในปัญหาในรถยนต์ ฟอร์ด เฟียสต้า นะครับในรถยนต์ ฟอร์ด เฟียสต้า 1.4 นะครับ รถคันนี้มีอาการเกียร์กระตุกเกียร์กระชากนะครับเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ เกียร์ไม่เปลี่ยนว่างั้นเถอะนะครับตอนนี้เราทำการจัดสรรซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับเราทำการ รีเซ็ตระบบ โมดูลใหม่นะครับระบบโมดูลระบบเกียร์ใหม่นะครับพร้อมกับเราทำการ ติดตั้ง oil นะครับแยก oil นะครับเพื่อลดอุณหภูมิของระบบน้ำมันเกียร์นะครับเพื่อให้ระบบ การทำงานของเกียร์มีความคงทนยาวนานถาวรมากยิ่งขึ้นนะครับ เราทำการแยกระบบ oil เกียร์ใหม่นะครับอยู่ตอนนี้อุณหภูมิน้ำมันเกียร์อยู่ที่ประมาณ 45% นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์อยู่ที่ 45 องศานะครับแต่ก่อนนี้อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ก็อยู่ประมาณ 80 กว่าองศาถึง 90 กว่าองศานะครับตอนนี้อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ลดลงมาประมาณ 40 กว่าองศานะครับ ก็จะทำให้ระบบน้ำมันเกียร์เย็นนะครับจะทำให้ระบบน้ำมันเกียร์เย็นพออุ่นนะครับ ไม่ถึงขนาดเย็นเกินไปนะครับพออุ่นนะครับซึ่งเป็นการรักษา อุปกรณ์ภายในของระบบเกียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นซีลไม่ว่าจะเป็นโอริงต่างๆนะครับก็ จะไม่มีการแข็งตัวเร็วเกินไปนะครับจะไม่เสื่อมสภาพเร็วเกินไป พร้อมกับยืดอายุการทำงานของระบบเกียร์ไปอีกยาวนานไกลนะครับ ในรถยนต์ Ford Fiesta นะครับตอนนี้เราทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราทำการเสร็จเรียบร้อยเรามาลองในภาคสนามนะครับ เรามาลองในภาคสนามเพื่อดูการระบบการเปลี่ยนเกียร์ของระบบเกียร์นะครับ ตอนนี้ระบบ ขับเคลื่อนก็ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับมีความสมดุลนะครับ ถือได้ว่า ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ 100% นะครับ ในรถยนต์ Ford Fiesta นะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราด้วยปรึกษาเราได้นะครับ ในรถยนต์ Ford Fiesta หรือรถ เบนซินดีเซลก็แล้วแต่นะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ พร้อมกับทำการแก้ไขซ่อมแซมให้ท่านได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โอเคนะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับที่ร้านอุปเจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ด 0844036814 นะครับโอเคนะครับสวัสดีทุกท่านครับผม